I don't know. I don't think I have one. น่ารักขอบคุณค่ะ พี่เซียขึ้นมอะไร ตอนนี้พี่เซียลาออกจากโรงเรียนนะคะ พี่เซียกำลังจะเตรียมตัวสอบ GED นะคะทุกคน ก็พี่เซียจะสอบ GED ก็สู้ๆเพราะพี่เซียฉลาดนะคะ หนูก็ทำอะไรอย่างเงี้ยไม่ได้อยู่แล้ว <laughs> อยู่แล้ว พี่เมียพูดคล้ายพี่ยายาเลย อุ้ยตาย อาจจะเป็นอุ้ยอาจจะเป็นเพราะแบบพูดไม่ชัดหรือเปล่า หรือเปล่า พี่เมียร้องเพลง Mini Heart แล้วลืมตาเยอะๆ ทุกคนหนูทำไม่ได้ หนูลืมตา หนูจะน่ากลัวมาก <laughs> หรือเป็นหนึ่งนะหนูแบบ <coughs> คิดแต่ไม่ถึง หนูรู้จักเพลงนั้นนะคะ แต่หนูไม่เคยฟัง หนูรู้จักชื่อเพลงเฉยๆ พี่เมียน้ำหนักเท่าไหร่คะ That's a I don't know. Don't you feel like your hair is irritating? But I like it. I don't know. <laughs> พี่เมียชอบแต่งตัวแนวไหนคะก็จริงๆ I like to like dress up ก็ส่วนมากหนูชอบใส่กระโปรงนะคะทุกคน like สไตล์ที่หนูชอบนะคะ it's like kind of like a valley girl kind of ขอแคปหน้าจอหนึ่งรูปได้ไหมครับ ได้ค่ะ <laughs> โอเคหยุดน้องมิยาเสื้อยืดสวยละจากร้านไหนคะ จากแบรนดี้นะคะแบรนดี้เมลวิล <laughs> จากแบรนดี้ร้านนี้หนูชอบมากน้องมิยาได้เรียนออนไลน์ไหมคะ ถ้าได้เรียนเข้าใจไหมคำถามดีมากๆเลยครับทุกคนเพราะหนูไม่เข้าใจอะไรเลย ที่หนูเรียนอยู่เนี่ยแค่หนูไม่เข้าใจอะไรเลย เพราะว่าแบบอุ้ย อุ้ยฉันไม่ได้กดอะไรเลยนะเพราะว่าแบบที่หนูเรียนอยู่มันแบบเขาเรียกว่าอะไรมันเหมือนพอมาเรียนออนไลน์แบบคุณครูเขาแบบมาถึงตัวเราแล้วก็แบบมาสอนแบบ แบบมันไม่เข้าใจเหมือนเวลาไปโรงเรียนจริงๆนะคะ ก็เลยแบบหนูไม่ค่อยเข้าใจเท่าไหร่ แต่เพื่อนหนูทุกคนก็ไม่เข้าใจเหมือนกันนะคะก็นั่นเลยค่ะ มัธยมต้นอ๋อ ใช่ค่ะ อะไรประมาณ Wait, you in year 10 this year, right? Yes, sir. อายุเท่าผมเลย หนูรู้สึกว่าคนอายุเท่าหนูเยอะมากแบบเป็นตอนนี้เป็น gen ที่คนอายุเท่าหนูเยอะมากขึ้นมาสามเท่ากันเลย ตอนแรกนึกว่าพี่ซะอีก ทุกคนชอบบอกว่าหนูหน้าแก่นะคะทุกคน อันนั้นเป็นเรื่องดีหรือเรื่องไม่ดี ใครก็ช่วยบอกหนูที เรียนออนไลน์เป็นไงบ้างไม่ดีเลย <laughs> หนูรู้สึก อันนี้เป็นความรู้สึกของหนูนะคะ หนูรู้สึกว่าหนูอยากไปโรงเรียนมากๆเลยนะคะทุกคน เพราะหนูรู้สึกว่ามันเป็นการเปลืองเงินมากๆเลยที่เรียนออนไลน์ เพราะแบบหนูรู้สึกว่ามันแบบ it's like a waste of money เพราะว่าหนูแบบหนูรู้สึกว่าถ้าเกิดโรงเรียนใช่ไหมคะ ถ้าเกิดว่าเราแบบต้องเรียนออนไลน์หนูรู้สึกว่าเขาควรลดหรือไม่ก็ แบบ คืนเงินอะไรประมาณเนี้ย เพราะว่าหนูรู้สึกว่ามัน education มันไม่ได้เท่าแบบไปโรงเรียนอะไรประมาณนี้ หนูเริ่มเรียนสเปนอยู่ค่ะ ก็ดีมากนะคะที่หนูจะเรียนสเปน แต่ว่าหนูก็แบบ I don't think I'm ever gonna use it. ทำไมหน้าใส เพราะก็ <laughs> จริงๆ หน้าใส หนูน่าจะเป็นเพราะหนูแบบ หนูทาครีมทุกคืนนะคะ แล้วก็หนูเริ่มบำรุงหน้านะคะ ตั้งแต่ 11 ใช่ ตั้งแต่ประมาณ 11 อะไรประมาณนี้ เป็นกำลังใจให้ครอบครัวนะคะ ขอบคุณค่ะ มิยาอยู่เกรดไหนคะ อยู่เกรด 8ค่ะ กำลังจะขึ้นเกรด 9 เคยดัดฟันไหมไม่เคยค่ะ อยากดัดมาก เมียทานเผ็ดไหมไม่ทานเผ็ดเลยค่ะทุกคน พี่อายุ 13หรือ 14ตอนนี้ 13นะคะทุกคนกำลังจะ 14 เดือนหน้า พ่อพิษดูไหมไม่ดูค่ะ ชอบใครใน Blackpink ชอบพี่เลซ่าค่ะ Can you say something in French? Comment ça va? Comment ça va? <laughs> พูดไม่เป็น คือหนูจะบอกว่า French มันง่ายนะ แต่ว่ามันไม่ง่ายพูดไหม มัน pronunciation มันยากมากๆนะคะทุกคน มันแบบ Comment ça va แล้วก็แบบมันแบบยากมากๆ เรียนโรงเรียนนานาชาติตั้งแต่เด็กๆเลยหรือเปล่าคะ แล้วเวลาดูหนังฟังเพลงดูเป็นภาคไทยหรือภาคอังกฤษ จริงๆไม่ได้เรียนตั้งแต่เด็กๆนะคะ หนูมาเริ่มเรียนตั้งแต่ป.4 ค่ะ ก็เวลาดูหนังฟังเพลงจะเป็นภาษาอังกฤษนะคะ ส่วนมากเพราะภาษาไทยหนูไม่แข็ง ภาษาไทยหนูแบบหนูฟังออกฟังทุกอย่างเข้าใจหมดนะคะ แต่แค่อ่าน แบบอย่างเช่นแบบอ่านคำยากๆไม่ได้นะคะทุกคน Can you say a full introduction in English? Hi guys, my name is Miya Thongchua. I am 13 turning 14 next month, and I just released a new single called Mini Heart, and you guys can go listen to it, and it's out now on YouTube. Thank you. <laughs> ฉันเอ็นดูกับการตอบคำถามน่ารักมากชอบค่ะขอบคุณค่ะ ขอบคุณค่ะ Good night ค่ะ Good night ค่ะทุกคนเดี๋ยวหนูก็จะไปแล้วเหมือนกัน4 ทุ่มแล้วเดี๋ยวพรุ่งนี้หนูตื่นไม่ทันนะคะทุกคนอ๋อหนูจะบอกว่า <coughs> เรียนออนไลน์นะคะ หนูตื่นไม่ทันไปไลฟ์แบบหนูนอนฝั่งนี้ใช่ไหมทุกคน หนูก็โทรศัพท์เสียบไว้ตรงนี้แล้วก็แบบถ้าพอนาฬิกาปลุกใช่ไหมมือหนูมันเป็นไรไม่รู้ทุกคนมือหนูมันแบบ automatic like automatically แบบ ไปกดนะคะ ให้มันหยุดนะคะ หนูก็เลยแบบตื่นไม่ทัน หนูก็แบบ ตื่นไม่ทันทุกคืนเลย I mean ทุกเช้าเลย โดน teacher ด่าไปแล้ว กี่คนก็ไม่รู้นะคะทุกคนก็ถือว่าแบบ มือหนูตอนนั้นใช่ไหมทุกคนหนูเปิดนาฬิกาปลุกไปตอน7 โมงนะคะทุกคน แต่มือหนูกดแบบกด snooze อะไปถึง11 โมงอะ ได้ไงไม่รู้ทุกคน11 โมงโอ้11 โมงนั่นคือกี่ชั่วโมง7 8 9 10 11 4 ชั่วโมงทุกคนหนูกดอย่างเงี้ย กดได้ไง แล้วมันขึ้นทุก10 นาทีอะ หนูก็แบบงงตัวเองมากๆเลย พี่มิยายืดผมหรือเปล่า ไม่ได้ยืดนะคะทุกคน เพราะว่าหนูจริงๆหนูไม่ชอบผมตรงเลยไม่ใช่ไม่ชอบแต่ว่าแบบอยากให้ผมมันฟูกว่านี้นิดนึง How old are you? I'm 13 สวัสดีจ้าสวัสดีกวิน กวินอยากมาไลฟ์ด้วยไหม <laughs> Did your school do IGCSE? No, my school doesn't do that. SAT only. ใช่ทุกคนคือแบบ ตอนแรกพี่มิยาเป็นพี่คนโตไม่ใช่ คำกันตอบคำถามเอ็นดู ทุกคนท่านทุกคนรู้หนูจริงๆนะคะทุกคน หนูเป็นคนตลกส่วนมากนะคะ Are you a VSCO girl? No, I'm not a VSCO girl. I'm totally not. ชอบเพลง Mini Heart มากขอบคุณค่ะ อยากให้feat กับแอลลี่ เสียอาการดีขึ้นยังนะคะ สู้ๆส่งกำลังใจให้ขอบคุณค่ะ You're going to have to be so eye catching, right? อยากจัดมาก เสียงคล้ายๆพี่ยายาเลยค่ะน่ารักขอบคุณค่ะ อยากให้เล่น TikTok ของคุณพ่ออีกหนูจะพยายามเรียกคุณพ่อให้มาเล่นด้วยนะคะ What's up? Hi Wes. What's up? เรียนออนไลน์กี่โมงถึงกี่โมงคะจริงๆ หนูโชคดีมากๆเลยนะคะ แบบ teacher หนูก็ยังบอกนะคะว่าหนูโชคดีมากๆ เพราะว่าหนูเรียนออนไลน์ตั้งแต่8โมงถึง 11โมง50นะคะ ซึ่งโรงเรียนอื่นอาจจะเรียนเกินกว่านี้หนูก็ไม่ทราบเหมือนกัน ไลฟ์ถึงกี่โมงยังไม่รู้เลย อยากให้ สูงเท่าไหร่สูง168ค่ะ กินอะไรทำไมน่ารัก กินบราวนี่ของร้าน Milky Way Bakery นะคะ <laughs> ไม่ไม่อย่าคิดมากนะ ก็ไม่ได้หน้าแก่แต่แบบแกแต่งตัวสูงแล้วดูเป็นสาวไม่ได้แก่ โอเค หนูรู้สึกดีขึ้น เพราะว่าทุกคนชอบบอกว่าหนูหน้าแก่ ไม่ใช่หน้าแก่แต่เหมือนวัยรุ่นที่น่ารักมากๆค่ะ ขอบคุณนะคะคุณพี่ <laughs> โอเคเขินอาการเขินโอเค เอ่ม <laughs> ปกติเมียนอนดึกไหมปกตินอนดึกมากค่ะ ปกติหนูทำขนมกับพี่เซียนะคะ ถึงประมาณแบบเที่ยงคืน ไม่ได้แก่นะ แต่แต่งตัว ดีความคิดทุกอ่านไม่ออกค่ะ แต่ขอบคุณนะคะ ลิ้นพันนะคะทุกคนโรงเรียนที่เมียเลือกตามวิชาไหมคะ แล้วถ้าเลือกเลือกกี่วิชายังไม่ได้เลือกนะคะ เพราะหนูเพิ่งม.2เองหนูจะได้เลือกตอนม.3ค่ะ ก็คือ high school นะคะ แต่งหน้าสวยมากค่ะสวยสอนแต่งหน่อยได้ค่ะทุกคน What cosmetic brands do you use for your face? I basically use a lot. I mostly use Hourglass and like Tarte and stuff. And Huda Beauty, Huda Beauty. I thought you were 15. That's kind of sad. สร้อยคอจากแบรนด์อะไร อันนี้หนูไม่ทราบเหมือนกันนะคะ <laughs> Weight and height หนูสูง168นะคะ หนูน้ำหนักประมาณ50ทุกคน <laughs> 50หนูอ้วนขึ้น ไม่แฟร์เลยอ่ะหนูไม่อยากกักตัวเพราะอย่างเงี้ย <laughs> อะไรอะไรก็ว่าผมเด็กอะหนูชอบเพลงนี้มาก เซียอาการดีขึ้นยังคะสู้ๆนะคะ เป็นกำลังใจ พี่เซียก็กำลังแบบ healing อยู่นะคะทุกคนก็สู้ๆนะคะพี่เซีย ภาษาฝรั่งเศสง่ายจะตายก็วิน <laughs> พี่เมียน่ารักมากขอบคุณค่ะ เด็กก็รักเป็นไหมพี่ เดี๋ยวเด็กคนนี้มันก็โตแล้วปะ <laughs> จะมีเพลงออกมาเมื่อไหร่คะก็จริงๆ ก็กำลังทำอยู่นะคะทุกคนก็ใกล้ออกแล้ว ก็ไม่ใกล้หรอก น่าจะอีกนาน เวลาสิวขึ้นเมียทำยังไง หนูก็ไม่ได้ทำอะไรนะคะ อย่าไปจับหน้าแค่นั้น What school do you go to? I go to KPIS. ส่ง mini heart เยล รีวิวยาที่สูงที่ทาแล้วสูงหน่อยค่ะ ก็จริงๆ ทุกคนทัก DM มาดีกว่านะ เพราะว่าหนูก็ไม่ทราบแบบ ทุกอย่างเพราะว่าคุณแม่หนู นั่นแหละค่ะ ภาษาฝรั่งเศสเรียนยากไหมยากค่ะทุกคนยากมากๆเลย ยากมากๆเลยหนูพยายามเรียนแล้วนะคะทุกคน แต่ว่ามันก็ไม่ work สำหรับหนู คืนนี้ฝันดีนะคะน้องมิยาฝันดีค่ะทุกคน How tall are you? 160. I'm 168. เสียงเหมือนพี่ยายาทำไมทุกคนบอกว่าหนูเสียงเหมือนพี่ยายา Do you go to an international school? Of course and obviously. พี่เมียพูดภาษาอังกฤษเป็นไหม เอ้ยฝรั่งเศสเป็นไหม ไม่เป็นนะคะได้นิดหน่อย Comment ça va? พูดไม่โอเค หนูจะไม่พูดแล้ว ติงเกาหลี Can you try British accent? Yes, I can. I mostly speak British accent to my, oh my god, no, British accent to my sister. ใน Snapchat รัวมากใช่ค่ะทุกคน Rap or dance ยากไปไหม ชอบ หนูชอบทั้งสองอย่างนะคะ เท่ากันหมดเลย ทุกคนจะไปนอนกันแล้วใช่ไหม <laughs> เป็นหนึ่งนะทุกคน Do you have a girlfriend? I don't have a girlfriend because why would I? <laughs> ผมสีอะไรคะกัดไหมผมสีน้ำตาลนะคะ ปกติหนูผมสีน้ำตาลเข้มแต่ว่าหนูย้อมผมนะคะทุกคน Can you speak English? I am speaking English right now, so I think that's a yes. แนะนำสกินแคร์หน่อย ไปที่ YouTube หนูได้เลยนะคะ miya thongchua I want you to sing a song to experience with พี่มิลลี่มิลลี่หนูจริงๆพี่มิลลี่แต่งเพลงให้ดูนะคะทุกคน ถ้าเกิดทุกคนยังไม่รู้ พี่มิลลี่แต่งท่อนแรปให้นะคะเอง My mini heart for me I want to send to darling อันนั้นพี่มิลลี่แต่งให้ พี่มิลลี่นิสัยดีมากใจดีมากๆเลย พี่ใช้ Glossier ไหมคะ เออ หนูอยากได้มาก หนูพยายามไปหาที่แบบ Sephora แล้วก็ Eveandboy and stuff. I mean Eveandboy there's นั่นแหละ แต่ว่าหนูพยายามหาแล้ว แต่ว่ามันแบบเขามันไม่เข้านะคะ ก็แบบไม่อยาก pre-order เพราะว่าค่า pre น่าจะแพงกว่าตัว lip gloss อีก